อร่อย มาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะ
เออ
แฟนเดินไปดูชื่อร้าน ลืมลืมซื้อร้าน
ร้านของโปรด
อืม ร้านของโปรด ร้านของโปรด มีเมนูแบบเยอะมาก ข้าวผัดปู หมูหมักเขาอร่อยมากนะ อืม คนมาลอง อืม เรามาเกือบเที่ยงนะคะ คนยังไม่เยอะ ถ้าหลังจากนี้คนเพียบ <laughs> เต็มร้าน อืม